โอ้ยวันนี้มีภารกิจอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
โอ้นี่
ปลา
มาตัก ตักปลากับพ่อตาครับ มาตักปลากับพ่อตา
เจ้านี่เดินนับก้าวอยู่พอดีอะ
โอ้ย ปลาน็อกน้ำพี่น้อง ปลามันน็อกน้ำ
ทำงานให้เจ้าเขาอึดอัดตาย
โอ้
เอาขยะไปด้วยเอา
มันน็อกน้ำ
โอ้ไปมันไปอย่างไปเอาอย่าง เจ้า
มันไปแล้ว ปลาน็อกน้ำครับพี่น้อง น่าจะน็อกน้ำตั้งแต่เมื่อวาน
วันนี้แหละตอน
ไม่ ไม่ใช่วันนี้หรอก
กลางวันนี่แหละเนี่ยอ้าวเฮ้ย
ไม่ มันเน่าขนาดนี้แล้วไม่ใช่แล้ว
โอ้แดดแป๊บเดียวแหละปลา
น่าจะประมาณ วันสองวันมาแล้วล่ะ
วันสองวัน
ขนาดนี้
เอ้าวันสองวันทำไมไม่ผ่านไม่ไม่บอก
เขาไม่เห็นนะดิ
เห็นดิ แกไม่ได้ดูนะไม่สังเกตนะนะ หรือมันยังไม่ลอย
เขาไม่สังเกตไง
ตัดยากเอ้ยอะไรวะ ของกิน อะไรวะ
ตักปลาเน่าออกจากบ่อพ่อตา พ่อตาพามาตักปลาเน่า
มึงอย่าเหยียบมะขามมึงเก็บมะขามกันยังไง ที่ตักขยะ ไม่เห็นเลย ด้ามยาวๆอ่ะ
ปลาเน่าตาย
ไปตัวเอามือจับเอาอย่าเหยียบมะขามนี่
มันเป็นโรคไว้ที่สักเขาอ่ะ เขาปวดต้นโรค
เอาตักเขาเอาคุณจะไปตัดหญ้า
มามามา
สองคน
มันตายตรงไหนบ้างอ่ะ
กระทั่วแหละเดินหาเอาให้หมด
ไหนไม่เห็นมีสักตัว
โอ้ยมะม่วง
มะม่วงน่ากินมา
อู้ยเนอะ
ไหน ไหนบอกปลาตายเต็มบ่อเลยว่า พ่อตานี่ โอ้ เอาถือไป
นี่ไงจะตักปลาให้ไง
ว่า
อ๋อ ดูพี่น้องมะขาม มะขามที่นี่ฝักใหญ่มากเราขอบอกนะครับดู วันนี้มีภารกิจมาตักปลาแต่มาเจอมะขามดู ดูว่าเราเจออะไรครับ
ปลามันเน่าอ่ะบอกให้เขา
โอ้มะขาม เนี่ย ฝักใหญ่มาก พี่น้อง แล้วก็ดกมาก
เนี่ยมีหมักโมงแซ่บๆนะพี่น้อง
โอ้
เบิง เบิงนะพี่น้องมีหมักโมงนะ
กินมะม่วงเขาอีกแล้ว ดูดกมากมะขามดูดิ นะครับ ภารกิจตักปลาแต่ไม่ได้ตักปลาแล้ว ปลาอยู่ไหนหมดก็ไม่รู้ มาตักปลาพี่น้องเลย แต่ไม่เห็นปลาเลย เออเก็บไป
พี่น้องมาเนี่ยผมมีงานเฮ็ด มาเที่ยวเล่นพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยลุง นี่ก็ต้นมะขามนะแต่ต้นนี้ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีฝักเท่าไหร่ ดูดอกมันร่วงดิ ไอ้แดงๆนี่ไม่อะไรนะดอกมันนะ เนี่ยดอกมะขามอะ ดูฝักมันดี แม่เจ้า
มีเปรี้ยวบอกละมาครับ
เปรี้ยวมึงจะเด็ดทำไม
กิน
โอ้ย ริมขอบบ่อนะครับหญ้ามันรก ไอ้พ่อตาไม่ยอมตัด ขี้เกียจแต่พ่อตา ไม่เห็นมีปลาเลยได้ลูกกอล์ฟสองลูกดูดิ ไม่เห็นมีเลย บ่อปลานี้บ่อใหญ่มากเลยนะ แล้วปลาก็ไม่เคยจับ น่าจะตัวใหญ่มาก ปลาบ่อนี้ โอ้โหพอตา ไป สาธยายว่าโอ้ยปลาตายรอบบ่อเลย โอ้โหเยอะแยะ ปลาเยอะเลย นะครับ ที่ไหนได้
จากไรสดเนี่ย
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งตัว
เอาไรสดดีทำไมถ่ายวิดีโอทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยว ปลาเน่า
อือหือ พี่ชายกับน้องเราทำอะไร
ฮะ มึงลงดิ
พอแล้วละมั้งมันอาจจะมองไม่เห็น
เออ
ว่าลงไม่ค่อยปลอดภัย
เจออีกแล้วตัวนึง ไปไหน
เบิ่งไงพี่น้องปลามันตาย
เก็บปลาตายออกจากบ่อ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นปลานิลนะปลานิลแล้วก็ ไอ ปลาโอ้หลายอย่าง นะ อู้ผักบุ้งยอดงามๆเลยพี่น้อง เนี่ยผักบุ้งยอดงามๆเลยอ่ะผักบุ้งอ่ะเนี่ย ผักบุ้งแบบนี้ผัดกินอร่อยนะ ผมว่าเนี่ย โอ้ย เยอะแยะ เยอะแยะเลยผักบุ้งเนี่ยโอ้โห เนี่ยไม่มีใครมาเก็บนะครับไม่มีใครเก็บ เยอะมากเลยผักบุ้ง คลิปเก็บปลาเน่านะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม